เอาใจยากจริงๆนะคะเนี่ย ให้ดูคนนั้นจะเอาคนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะสำหรับอีกคนหนึ่งที่เรียกร้องมา ในครั้งนี้นะคะก็จะพามาดูการคัดเลือกนักเรียนที่จะเป็นตัวแทนประกวดมารยาทของแต่ละห้องกันค่ะ เรื่องของมารยาทนะคะ ก็ถือเป็นของดีประจำโรงเรียนของเราเลยค่ะ เช่น การไหว้การทำความเคารพต่างๆ โรงเรียนของเราก็จริงจังและเน้นย้ำมากๆ ได้ฝึกเด็กๆ ตั้งแต่อยู่อนุบาลกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนของเราต้องฝึกอะไรกันบ้าง ไหว้ระดับที่หนึ่งไหว้พระเณรชี ไหว้ระดับที่สองไหว้ปู่ย่าตายายและคุณครู ไหว้ระดับที่สามลุงป้าน้าอาและคุณพี่ ไหว้ระดับที่สี่รับไหว้น้อง ถวายคำนับและถอนสายบัวแบบราชประเพณี ถวายคำนับและถอนสายบัวแบบสากลนิยม ที่จริงแล้วนะคะ มารยาทพวกนี้ก็ถือเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับพวกเราทุกคนเลยค่ะ เพียงแต่ต้องได้รับการฝึกฝนที่ดี และฝึกทำอยู่สม่ำเสมอจึงจะทำออกมาได้ดีนั่นเองค่ะ